อืม
กินมากเป็นไรไหมคะทุกคน เก๋าปะ
ไม่รู้นะ
เป็นไหมของดอง เทเด
วันนี้พบกับเมนู
ขนมจีนน้ำยาปักใต้
ของคุณแม่เลยของโปรด
ใช่
กระเทียมส่วนก็ของโปรด
คือจะบอกว่าเพิ่งเคยกินกระเทียมโทนครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
เมื่อกี้บอกของโปรด
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ คือไม่เคยกินมาก่อนเกิดมาสามสิบเอ็ดปีเนาะ
มันบอกอายุซะแล้วเห็นคนเดาก็ได้
ก็เลย เธอให้เขารู้ไปเถอะอันนี้ก็สั่งมาเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกคือแบบเดินผ่านเนี่ยมันดูสีมันดูน่ากินเนาะแบบนี้แบบ ก็ลองซื้อมากินดูแบบเฮ้ยอร่อย ก็เลยแบบลองสั่งเจ้าดังในบ้านดำ อันนี้ของแม่ไพลิน เออเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่าชอบมากนะ ก็เดี๋ยวอาจจะทำเป็นแบบแม่แพรวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอนาคต
จะไปขุดกระเทียมเหรอ
<laughs> ไม่ใช่จะทำกระเทียมโทนดองเอง แล้วมันมีสามรสชาติใช่ไหมตอนนี้ มันมีรสสามรส รสน้ำผึ้งดอง แล้วก็รสโสมดอง ไอเราก็ไม่รู้อะเอาน้ำผึ้งดองแล้วกันน่าจะอร่อยสุด หรือว่ารสดั้งเดิมมันเป็นรสอะไรใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่าของแม่อะไรอร่อย คอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะว่าจะได้ไปตามกินช่วงนี้กำลังเห่อกินมาก กินกับข้าวเลยคือแบบอร่อยอะกินแซ่บเลยค่ะ หอมแล้วคือสีมันดูน่ากินมากเลยเนาะนวลๆอะ แล้วก็ขนมจีนไปเดินตลาดมา ก็บอกว่าเป็นแป้งหมักอีก อันนี้สงสัยมานานแล้วมากว่า แป้งหมักกับแป้งสดต่างกันยังไง พอถามคนขายบอกว่าแป้งหมักก็จะอยู่ได้นานกว่าแป้งสดก็อยู่ได้ไม่กี่วัน อันนี้จริงเหรอ แต่จากส่วนตัวที่เคยลองก็รู้สึกว่าแป้งหมักมันออกจะเปรี้ยวกว่านิดนึงใช่ไหม มาจ้า
เทไม่เทเลยไหม
เฮ้ยไม่ไม่เทไม่อุ้ยไม่เท
น้ำมันใช้ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันกินแล้วมันแป่งๆก็อย่ามาโทษกันเด้อใช่ไหมเวลากินเขาต้องตักแยกอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อชิมเลยนะ
กินเลย กินได้เลย
เหรอ
ไม่ต้องกินใหญ่ขนาดก็ได้เดี๋ยวนี้คนไม่นิยมดูแบบว่ากินแบบมุมมามแล้ว
โอเคไม่กินมูมาม กินทีละเส้น
เมื่อไหร่จะจบคลิปกินทีละเส้นเนี่ย
เราจะดูทีละเส้นใช้เวลากี่ชั่วโมง
ต้องเป็นแต่ว่า challenge นั้นต้องไม่มีแพ้วนะ
เข้มข้นมากแม่
ขนมจีนครึ่งกิโลเมื่อก่อนกินได้นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กินยังเก่งอยู่หรือเปล่านะเราอะ
ต้องลองดู
เออต้องลองดูมาดูดิว่าขนมจีนครึ่งกิโลเราจะกินกันหมดไหม
ปกตินี่กินแค่สี่เส้นก็อิ่มแล้ว เพราะเราไม่ได้กิน เยอะไม่ได้เป็นคนกินมูมาม
จ้ะ <laughs>
ขอโทษที่เสียงมันดังไปหน่อยเพราะว่าความอร่อยมันไม่ปราณีเลย
กระเทียมโทนอร่อยมากตัวลองตักไปกินดิ หวานแบบ ตัดรสชาติดีมากอะ อืมมันดีมาก อันนี้อีกอันนี้คือผักอะไรไม่รู้ แต่ไปเคยเด็ดกินครั้งหนึ่งแล้วมันอร่อยมาก ไม่มีกลิ่น
เออชอบกิน
อืมไม่ห้ามนะ
ลองกินก่อนนะ
เปลี่ยนใจแล้วมีกลิ่นทำไมตอนนั้นกินแล้วมีกลิ่นอ่ะเอ้ยไม่มีกลิ่น
หยิบมาถูกเปล่าเนี่ย
เออหยิบมาถูกป่าวะ
ผักอะไรอ่ะ ว้าย ไม่ใช่ละแม่
อุ้ยอะไรอะขนมจีนจะหมดแล้วเหรอ
เขาแย่งกินหมดละขนมจีนอ่ะ เขากินไปสี่หัวเลยเนี่ย คือมันดีเข้มข้น นัวมากไม่เค็ม
อืม
โอ้โหลืมได้ไงอ่ะ ขนมจีนก็จะหมดแล้วอ่ะ
อืมอืม
ไปกันได้
อืม
ข้นทุกคำ กำลังพอดี
กินไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะพอมีลูกนี่คือกินได้น้อยลงแล้วก็อิ่มเร็วด้วย
จัดไปจ้า
อันนี้ขนาดสองร้อยกรัม กินไปแล้วน่าจะขีดหนึ่งอะร้อยกรัม กินมากเป็นไรไหมคะทุกคน เกาปะ
ไม่รู้เลย
เป็นไหมของดอง ขึ้นมาแล้ว ทีอย่างนี้ครึ่งกิโลกินหมดนะแต่ทีหลังถ้าเกิดว่าซื้อหนึ่งกิโลมาแล้วกินไม่หมดนะ
ขออีกนิดแล้วกัน
อืม โอ้โหที่นี่พูดจะ
ติดคอหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวติดคอนะเพราะกากหมูของเรา กรอบ มันคือบอกว่ากรอบเคี้ยวง่าย
จานบิดจานเบี้ยวหมดละ
หมด
ไม่เอาเดี๋ยวเปียกอีก
กรอบดีจัด